สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พามาดูนาข้าวที่ตัดกับยังไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนาที่ตัดแล้วนะครับ นี่นะครับ นาที่ตัดแล้วนะครับ ต้นข้าวจะขึ้นมาไวกว่าต้นหญ้านะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ หญ้าก็มีส่วนน้อยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นแปลงที่ ตัดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูแปลงที่ยังไม่ตัดนะครับ อยู่ติดกันนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงนี้ตัดไปแล้วนะครับ ก็ตัดไปให้สัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงนะครับ นี่นะครับหญ้าก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็ กำลังตัดนะครับ แต่ ตัดไปให้วัวให้ควายนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดให้หมดในครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับ พวกหญ้าเยอะเลยนะครับ นี่ต้นกกก็ใหญ่นะครับ ดูแปลงติดกันนะครับ แปลงติดกันที่ตัดไปแล้วนะครับ หญ้าไม่ค่อยขึ้นนะครับ จะขึ้น พวกต้นกกนะครับ แต่ ก็ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ยังไม่ตัดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบอีกแปลงนะครับ อยู่ข้างหลังนี้นะครับ แปลงนี้เพื่อนๆคิดว่าตัดหรือไม่ตัดนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับ นี่นะครับหญ้า ขออภัยนะครับต้นข้าวหนาเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่า นาตรงนี้ตัดหรือไม่ตัดนะครับก็ ลองทายกันดูนะครับ นี่นะครับ นาตรงนี้นะครับ ไถรอบเดียว ไถเสร็จ แล้วก็ เช้ามาก็หว่านแล้วก็ปั่นเลยนะครับก็ไม่ได้ไถเตรียมดินเตรียมอะไรนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ไม่มีหญ้าขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับเทียบกับแปลงที่ตัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ